สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ เรามาอยู่ที่ตลาด ถ้าเราพูดถึงตลาดแล้วต้องมีอะไรเอ่ยของกินอ่ะก็ถูก แต่ยังไม่ถูกทั้งหมดคุณผู้ชม อะไรเอ่ยอีกอย่างหนึ่งอะไรเพราะ ตะหลิวอะไรละโอลิเวียพ่อค้าแม่ค้าคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ เราจะพาไปตามหาพ่อค้าแม่ค้าที่บอกเลยว่าลีลาไม่เหมือนใครลีลาเขาเด็ดจริงๆคุณผู้ชม ก่อนทำต้องเซิร์ฟคุณผู้ชม คุณเฮียนะจ๊ะ เดี๋ยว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 อ่ะ พาไปดูคนแรกเลยแม่ค้าคนนี้จี๊ดแซ่บมาก เพราะว่าเธอนั้นเป็นแดนเซอร์ของลำไยไหทองคำไปดูลีลาการขายของเธอกันเลย เหนื่อยบ้างไหมถามหน่อย
เนี่ยตอนนี้เหลือแล้วค่ะ
เหนื่อยแล้วเหนื่อยนะเห็นน้องเขาเต้นแบบนี้คือทำอะไรมาก่อนจ๊ะ
เป็นแดนเซอร์ค่ะ
เธอเป็นแดนเซอร์ใคร
ของลำไยไหทองคำค่ะได้ค่ะ
อ๋อ สอนนักเรียนได้ไหมมีมีท่าได้ไหม
อ่ะใจซีเพง่ายสุด
อ๋อ ไม่ไหวว่ะ อายุเท่าไหร่นะมิ้น
ยี่สิบสามค่ะ
ยี่สิบสามแล้วทำไมต้องขายเฟรนช์ฟรายมิ้น
ไม่ได้คิดจะขายเป็นไฟแต่ว่าโควิดมันมาแล้วไม่มีอะไรทำแล้ว
จะให้ไปดูลีลาการขายด้วยว่าเวลาเขาเรียกลูกค้าเขาทำยังไงเพื่อเราอยากเห็นเขา มาเพื่อเราอยากเห็นเขา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวระดับที่สูงที่สุดที่เคยทำมา
ก็คือฉีกขาตีลังกาไปเรื่อยเปื่อย
เออ จริงเหรอทำได้เหรออ่ะลองดูลองดูลองดู ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาทีมา วันหนึ่งขายได้เท่าไหร่
วันหนึ่งมากสุดก็คือพันสอง
อ่าแต่เต้น
ขาเดี้ยงไปแล้วห้าพัน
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 ห้าพันเลยเหรอ เออเราอยากลองชิมอ่ะได้ไหมชีสรสอะไรไม่รู้เนี่ยอยู่ในนี้หมดเลยโดยรวมคือถือว่าทอดดีกรอบเกี๊ยวซ่าสูตรเด็ดคือ
ใช่ หมู
เออ
หมูเยอะไม่ผักเยอะ
ฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครซื้อเฟรนช์ฟรายมากที่สุดก็จะเต้นแรงที่สุด
ที่สุด
ข้อเข่าก็พังเลยคุณผู้ชมวันนั้นหลังจากวันนั้นนะคะเพราะว่าแม่ค้าคนนี้เขา dance ถึงไหนถึงกันถึงพริกถึงขิงมากจากแม่ค้าสาย dance นะคะเราพาไปดูอีกสายหนึ่งบ้างเป็นสไตล์แบบว่าหมอลำซิ่งคุณผู้ชมแม่ค้าคนนี้นะคะเนื่องจากสานฝันไม่สำเร็จก็เลยมาเปิดร้านส้มตำพาไปดูร้านนี้ดีกว่าเจ๊แมงปอตัดชุดเองเลยจ้า โอ้ยเจ๊แมงปอใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
แม่สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะ
โอ้ขายต้องเต็มขนาดนี้เลยเหรอคะแม่
ใช่ค่ะ เต็มอย่างนี้เลยค่ะลูก ทุกวัน
โอ้แม่ไม่ร้อนเหรอถามจริงแม่
ร้อนร้อนดูเหงื่อสิลูกร้อน
โอ้โหเป็นร้านส้มตำที่คนตำเป็น
ก็เลยทำความฝันของตัวเองให้เป็นจริงในในร้านส้มตำ
ร้านส้มตำ
หมดเลยทุกสิ่งอย่าง
โอ้โห
นางงามก็ได้เป็นในร้านส้มตำหมอลำก็ได้เป็นในร้านส้มตำมองก็โหล
มงก็หล่นทุกอย่าง
ตอนนี้เป็นสูตรแม่เองหมดเลยน้ำปลาร้า
ค่ะ ค่ะ
น้ำจิ้มน้ำหมักแม่ก็ปรุงปรุงตามสูตรแม่หมดเลยหลายอย่างมาก
ค่ะ เมนูเด็ดของที่ร้านคือ
ตำมะพร้าวเผาค่ะแม่จะสอนหนูทำเมนูตำเนื้อมะพร้าวเผาค่ะลูก
ก่อนทำต้องเสริมคุณผู้ชม เราเริ่มอะไรก่อนดีแม่จ๋าเอาแบบแซ่บ
ทานเผ็ดไหม
แซ่บแม่จ๋า
สองสามเมตรตำพอบุบๆนะลูกอย่าแหลกมากนะ
โอเคได้แม่
ตัวฝักยาวค่ะลูกพวกหนูกินหอยดองเป็นไหมคะ
เป็นค่ะแม่ตามสูตรเลยแม่จ๋าแซ่บๆเลยจ้ะแม่
โอเคหอยดองนะคะ
จ้ะ
ปูทับมีทั้งปูเค็มและปูจืดแต่ว่าแม่เลือกที่จะใช้ปูจืดให้หนูนะ
อ๋อ ค่ะสรุปก็คือไม่ได้ช่วยอะไรแม่เลยแม่ก็ทำ
ทำให้ดูค่ะทำให้ดู
แม่ก็เลยทำเลย แม่ร้านนี้เขามันกันทุกโคกแม่แม่
ไม่ค่ะไม่ทุกครกถ้าทุกครกแม่ค้าตายแน่เลยค่ะ <laughs> วัตถุดิบเนื้อมะพร้าวเผาเราโป๊ะออกมาแล้วน้ำเราแยกให้ลูกค้าดื่มแล้วเนื้อมันเราหั่นเป็นเส้นๆนะคะ
ค่ะ อืม โอ
ใส่ไปเลยขยโยกขยโยกขยโยกพอเข้ากันไม่ต้องตำแรงนะคะ
้ อ๋อ
กะลามะพร้าวนะคะ
ตำมะพร้าวเผา
จานนี้สงวนราคาอยู่ที่ทานที่ร้านแปดสิบบาทนะคะ
ฮะแปดสิบบาทเหรอแม่
ถูกต้องค่ะกลับบ้านแค่หกสิบบาทนะคะ
ดูจากสีนะคะแม่เอาใส่หอยดองไปด้วย แล้วมะพร้าวเผาอ่ะไม่เคยทานที่ไหนมาก่อนนะน้ำนี่จะดูแบบข้นๆอ่ะ มะพร้าวเผาอะค่ะคุณผู้ชมให้อารมณ์เหมือนเรากินปลาหมึกเคี้ยวเป็นแบบหนุบหนุบค่ะแล้วก็แบบมีความหอมของมะพร้าวหืมดีมากเลยที่ร้านจะว่ามีเมนูเยอะมาก
อ่า เผ็ดกว่านี้ได้โอ้ยเป็นร้อยๆลาบทอดปลากระพงปลาทับทิมกุ้งแม่น้ำกุ้งแช่น้ำปลา
อืม ค่ะแม่ ค่ะ
แม่สาธยายไม่หมดหรอกถ้าเป็น
แต่ช่วงนี้ก็อาจจะต้องซื้อกลับบ้านแต่แม่ไม่เคยเบาเลยนะคะ
ซอฟๆเบาๆในช่วงนี้ แม่ไม่เบาแม่ไม่เบาเบาไม่ได้
<laughs> คุณผู้ชมลีลาของเจ๊แมงปอเขาโหมีชั้นเชิงมีลีลาแบบเด็ดมากๆแถมส้มตำร้านเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่าก็รสเด็ดไม่แพ้กันค่ะเราพาไปดูฝั่งพ่อค้าดีกว่าคนนี้ขายหมูคุณผู้ชมลีลาเยอะเขาเรียกว่าพ่อค้าหมูร้อยลีลา เฮียคะกว่าจะส่งหมูได้หมูสุกแล้วจ้ะเฮีย
อ๋อไม่เป็นไรหรอกลูกค้ารอได้
<laughs> นี่คือพ่อค้าหมูไงคุณทำไมอยู่ๆเฮียถึงแบบต้องมีลีลาไม่เหมือนคนอื่น
เราเป็นคนที่ว่าทำงานไวความเคยชินชินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็มือถนัดไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะกลายเป็นลีลาเงี้ย
ดูดู เฮียแล้วปกติถ้าเกิดแบบลูกค้ามารอเฮียก็จะลีลาอย่างเงี้ยเหรอให้ลูกค้า entertain
ก็อย่างอย่างเงี้ยตลอด
อืม entertain
อืม
โอ้ย โอ้ย
เออ
โอ้ย
เธอเธอเกะกะ
อ้าว หนูมาเกะกะแล้วมีแบบมาสั่งเยอะๆมีไหมลีลาทุกชิ้นเลยไหมเวลา
ทำมาก ทุกชิ้นเลย
อืม
อันนี้หนังบางเคี้ยวนุ่มทานอร่อย
ทานอร่อยเลยนะ
ใช่
หนูหนูขอลีลาแบบตั้งแต่ชิ้นแรกกรัมแรกจนถึงกิโลนึงเลยอาจารย์เฮียได้ไหมเป็นความสุขของเฮียเขาอะดู โอ้โหดมากมีทั้งลีลาที่นุ่มนวลและโหด เดี๋ยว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 อ่ะ
อืม
อืม โอ้โห ได้แล้วเรียบร้อยคุณผู้ชมค่ะถ้าใครอยากจะแวะมาหาเขียงอยู่ตรงไหนนะเฮียจ๊ะ
ตลาดสดนวมินทร์นวมินทร์เจ็ดสิบ
อ๋อแล้วถ้าใครอยากเจอเฮียล่ะมากี่โมง
ก็มาตอนตอนสามโมงเย็น
สามโมงเย็นไปต้นไปจนถึงเขียงปิดเฮียก็จะอยู่ตลอดช่วงนี้เฮียคนเราเจอโควิดกันเยอะมากทั่วประเทศเลยเฮียอยากฝากอะไรถึงคนไทยไหมคะ
อ่า อืมก็อยากให้ทุกคนร่วมร่วมช่วยกันให้อยู่บ้านมันจะได้ไม่เกิดการแพร่เชื้อ
จ้ะ
ให้มันมากกว่านี้
ส่วนใครที่อยากจะแวะมาที่ตลาดมาเจอกับเฮียมาได้ช่วงบ่ายๆเดี๋ยวเจอเฮียแน่วันนี้ขอบคุณเฮียนะจ๊ะ
จ้า
อืมอืมอืม ชมลุยกองข่าวทาง True for You ช่อง ยี่สิบสี่ แล้วนะคะอย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วยคุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใครพร้อมจะลือทุกที่เลยจ้า